อายุ 18 ปีค่ะ กำลังศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ สถาบันวิทยาการประกอบการแห่งอโยธยาค่ะ และผู้ถือป้ายคำขวัญนะคะ คู่ที่1นะคะ นางสาวเนชนกอินภูค่ะ น้องแพงค่ะ อายุ 17 ปีกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนคำม่วง นางสาวสุภาผ่านโพคำน้องพลอยค่ะ อายุ 15 ปีกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนคำม่วง ผู้ที่2นะคะ เด็กหญิงกะมลชนกศรีบ้านโพนค่ะ น้องเนยค่ะ ผู้ที่สองคนที่สองนะคะ เด็กหญิงวันลบเกื้องเกื้อค่ะ น้องพีคค่ะ และผู้ถือพานพุ่มนะคะ นายสุวิศักดิ์ดีน้อย นางสาวสสิการหัสบุตรค่ะ
ขบวนที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นขบวนแต่งกายชุดแพรวานะครับ ปกติเพื่อนเราไปวัดเพื่อนเราไปชุดนี้แล้วนี่ครับนี่คือคัน
ท่านคือไม่เอากับมองไปนะโอ้เอาไปยู่บุค่ะ
ผู้เสื้อดำเพื่อกับพายเขามองอยู่แต่ว่าผู้เสื้อห่าวนี่ไปวัด
ท่านถือ มีนะคะก็คือการเชิดชูพระ ราชานะคะ แล้วก็การที่เราไปวัดไปวาการแสดงถึงอัตลักษณ์หรืออะไรอย่างนี้ก็คือจะมีอยู่ในรูปแบบ
พันนะครับปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ค่ะ และนะคะผู้ถือ
วัน
ค่ะ สำหรับผู้ถือป้ายอลังการนะคะ นางสาวณัฐริกายุรตาค่ะ อายุ 21 ปี ปัจจุบันกำลังทำงานอยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นค่ะ และเด็กหญิงหนึ่งธิดาศรีคิรินค่ะ น้องณรินค่ะ เด็กหญิงภูริชยาภูดวงดาดน้องอันนาค่ะ รถอลังการนะคะสำหรับผู้นั่งรถอลังการนะคะ นายสุกุลวัฒน์ลามูลกับน้องพอตเตอร์ค่ะ อายุ 15 ปีกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ค่ะ นางสาวรัตนาพรหารทาค่ะ น้องพราว อายุ 18 ปีกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนคำม่วงค่ะ นางสาวนิรุบลนันดิโรกนะคะ นางสาวอารีปัสสะค่ะ เด็กหญิงณฉัตรปวีหัสบุตรค่ะ น้องยูจินค่ะ เด็กหญิงกันวราชตะค่ะ น้องซาบิค่ะ นายสมิททัชพรนะคะ นายทัศพรราติกาค่ะ สำหรับรถอลังการของหมู่2นะคะ ได้ยินมาแว่วๆค่ะ ความสวยคือสำคัญมากไม่ว่าจะหุ่นยังไง อันนี้มาในรูปแบบของความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
แต่ละคน beauty standard ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะอยู่ที่มุมมองนะครับ
ค่ะแล้วก็ผู้ถือป้ายผาแดงนางไอ่นะคะ หันหน้ามาด้วย ค่ะพร้อมป้ายสวยมาก นางสาวปิโยรสหัสบุตรค่ะ เด็กหญิงผาแดงนะคะ นายคุณพัฒน์วิลาศรีค่ะ น้องพุทธค่ะ อายุ 16 ปีกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยาสรรค์ค่ะ นางไอ่นะคะ นางสาวปาริชัดนาสุอิน น้องปาล์มค่ะ อายุ 18 ปีกำลังศึกษาวิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้า จังหวัดเพชรบุรีชั้นปีที่ 1 ค่ะ สวยงามมากจริงๆค่ะสำหรับผาแดงนางไอ่ค่ะ อลังการมาก
ใช่ไหมเอ่ย
น้องพุทธนี่ไปนานแล้วเกือบจำไม่ได้ใช่ไหม น้องพุทธมาใหม่แล้วตกใจ
This is the procession of the village number 4. So the elements of each procession will have the same as the previous procession, which are นางไอ่ผาแดง แล้วก็ <laughs> อลังการ procession inside, and there will be dancing procession.
ประดับตกแต่งมาด้วยรถบั้งไฟค่ะ รถบั้งไฟก็คือ ดูคร่าวๆแล้วน่าจะเหมือนกัน แต่ดูลวดลายหรืออะไรแบบนี้ไม่เหมือนกันนะคะ ดูจากการตกแต่งแล้วอ่ะ
อันนี้เหมือนจะเป็นชุดภูไทยที่แบบใส่เสื้อสีขาวใช่ไหมครับ
ชุดผู้ไทยประยุกต์ค่ะ
อ๋อชุดภูไทยประยุกต์นะครับ
ฮะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ อยู่หลังเส้นขาวด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ ขยับออกจากเส้นขาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าขบวนฟ้อนรำค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ
อันนี้คือเบาๆนะคะขบวนที่จะโชว์นี่คือแขนนี่กางออกเต็มที่เลยค่ะ
ใช่ครับ
ได้โชว์มาแล้วเมื่อคืน
มาแล้วครับมาแล้ว
ครับและนี่ก็คือขบวนฟ้อนรำนะครับของหมู่ที่2นะครับผมซึ่งผู้ถือป้ายขบวนฟ้อนรำนี่มีอยู่2ท่านด้วยกันนะครับก็คือนางสาวบุญญานุชหารทาหรือ ว่าน้องรินนะครับ อายุ 29 ปีทำงานส่วนตัวครับผม คนที่สองนะครับ นางสาวสุภาสินีสายโนนะครับ น้องวุ้นเส้นนะครับ อายุ 19 ปีกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนคำม่วงครับผม สำหรับท่ารำของขบวนฟ้อนรำนี้นะครับ ชื่อว่าฟ้อนลำเพลินนะครับ แล้วก็ชุดในการฟ้อนนะครับ ก็คือเป็นชุดประยุกต์ฟ้อนลำเพลินนะครับผม ซึ่งผู้ฝึกสอนเนี่ยชื่อว่าคุณดีออนเชยชมศรีนะครับ เป็นโค้ชที่มีความชำนาญในหมู่บ้านเรานี้เองนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ สำหรับผู้ฝึกสอนนะคะจะร่วมอยู่ในขบวนแห่ด้วยนะคะ ออกหน้าทุกปีค่ะบอกไว้ก่อนตรงกลางนะคะสำหรับผู้ฝึกสอนค่ะ
If you want to know who is the dance coach of this procession, the girl in the middle, actually the woman.
จะเป็นการโชว์ใช่ไหมคะ เพิ่นสอบมาค่ะเด้อค่ะทานี่นะ สำหรับปีนี้นะคะของหมู่สองนะคะท่ารำก็ใหม่นะคะการแต่งกายก็ใหม่นะคะแล้วก็คนฟ้อนก็คือหน้าใหม่เกือบทั้งหมดเลยค่ะจะมีคนเดิมบ้างเล็กน้อยประปรายนะคะ สำหรับการแต่งกายนะคะปีนี้หมู่สองมาเต็มค่ะ ผ้าถุงนะคะปกตินี่คือไม่เคยให้เกินเข่าขึ้นไปนะอันนี้นี่คือแบบโอ้โหเห็นขาอ่อนจักน้อยนะคะ
สิ้นแบบนี้ นุ่งแบบสไตล์โบราณ จอนซินหิวจะหน่อย
สองซีนทางหนึ่งค่ะสิเพิ่นว่า
แมนอันนี้คือ นุ่งแบบโบราณเลยนะครับนี่
ใช่ค่ะ
เอาห้องจอนซินหรือห้องเย็บซินหนึ่ง
จอนซีนจอนซีนค่ะ
นั่นล่ะครับผม
เคลื่อนขบวนมาด้วยนี่จะสวยมากๆเลยค่ะ
เพราะว่าถ้า
เพราะว่ากรรมการอยากเห็นเยอะๆค่ะ
กรรมการไม่เห็นขบวนครับ
กรรมการอยากเห็น
กรรมการไม่เห็นขบวนนะครับขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับ
ค่ะคนที่กางร่มนะคะ อยู่หน้าเวทีอยู่ร่มด้วยนะคะ
ขบวนจะเคลื่อนนะครับขออนุญาตนะครับ
ขยับด้วยนะคะ จะโชว์เต็มที่แล้วค่ะ คนอยู่ข้างหน้าจะมาอยู่อีกฝั่งของเวทีนะคะ รบกวนขยับออกก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
หลังเส้นขาว
ขยับหลังเส้นขาวนะครับขออนุญาตด้วยนะครับทุกท่านครับ
สมกับที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนางรำมืออาชีพมากๆเลยนะคะพี่โน้ตพี่แนทเพราะว่าพลังนี่เหลือล้นมากๆเลยค่ะตบ
ขออนุญาตนะครับขยับหลังเส้นขาวนะครับขออนุญาตด้วยครับขบวนนางรำกำลังจะเคลื่อนนะครับขออนุญาตด้วยครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ครีเอเตอร์ทั้งหลายนะคะ รบกวนขยับออกตรงด้วยนะคะ เพราะว่า
พี่น้องเรามาจากทางไกลท่านก็อยากจะชมเหมือนกันกับเรานะครับช่วยแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับ ให้แบ่งปันความม่วนซืนกันเด้อพี่น้องเด้อ
เบาอยู่จังหวะมันเป็นตะเบิ้งจังหวะค่ะขยับออกหลังเส้นขาวด้วยนะคะ ขอความกรุณาด้วยนะคะ
หักแพงกันไว้เบิ่งบุญน้ำกันเอาบุญน้ำกันมวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
คนที่มาอยู่ในขบวนรบกวนขยับออกด้วยนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะสำหรับหมู่2ของเราสำหรับขบวนฟ้อนรำของหมู่ที่2นะคะสวยงามมากจริงๆค่ะอลังการทุกปีค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นขบวนกลองตุ้มนะคะของชมรมผู้สูงอายุของหมู่2ค่ะ ไม่ใช่ค่ะยังไม่ถึงสัมปปิค่ะอันนี้ก็คือเป็นสัมปปิของหมู่บ้านค่ะ
ของขบวนหมู่บ้านครับท่านครับ
จัดเต็มจังน้อยค่ะ
เป็นขบวนวิถีชีวิตนะครับของขบวนหมู่สองนะครับ เบื้องแม่พี่น้องเพิ่นเลี้ยงลูกว่านะ
โอ้จะเป็นแต่ยะดูแท้
มันคืออะไรครับผม
เป็นตะเบื้องแท้ ลูกพี่เลยจากอุ้ยจากตุ้ยจากโอนจากพีแท้
หมู่2มาในธีมของอุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะปีนี้
เอ๊ะว่าจะเป็นตะเบื้องนะเพื่อนะ เว้ย
มีท่านผู้ชมจากบนเวทีบอกว่าเป็นศรีธนญชัยเลี้ยง
เพื่อจะเป็นตะเลียงง่ายแท้
ใช่
น้องนะครับผม
ค่ะอันนี้ก็คือจะมีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งเด็กนะคะร่วมขบวนอยู่ด้วยนะคะ
อันนี้เด็กแรกเกิดเลยนะครับผม
เอาเด็กหน่อยคือพ่อพากันไปควานแหน้ำเพลินแน่หวะ
เว้ย พนักงานป้องกันเทศบาลเท่าเรานะ
ควานแหนะวะ มันนั่งอยู่ทางไหนเนี่ยเหรอ ว้ายไห้ละซัวแม่ ไม่ขอโทษค่ะ
อันนี้เพื่อนกับซอนพี่เหลือนี่ซอนหัวบ่
ส่วนหัวค่ะช่วงนี้มาแหงค่ะฝนตกดุค่ะ แต่เก้าเดี๋ยวพ่อจะมีการฟ้องที่